สวัสดีครับผม มื้อนี้พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับซาไก Channel เนาะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาหาเหยื่อครับ หาเหยื่อ หาเหยื่อไปใส่เบ็ดกบนะครับ สิพาพี่น้องเฮามาเก็บใส้เดือนครับ ไปใส่เบ็ดกบครับผม เฮาไปเบิ่งกันเลยครับว่ามีหลายปานใดเนาะมื้อนี้ นี่ครับผม เฮาบ่อยากไปขุดให้มันเมื่อยครับ นี่ครับ อยู่โขดหิน ตามโขดหินอยู่พี้ก็มีครับ เพิ่นไต่นะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ แบบหลายครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บกันครับ มื้อนี้บ่ได้มีขากล้องนะครับ ใส่มือเดียว ใส่มือจับกล้องนะครับ นี่ครับผม เก็บเอาเลยครับ ปัดลงมาครับ กวาดลงมา กวาดลงมาเลยครับ นี่ครับผม แป๊บเดียวครับ บ่อยากไปขุดให้มันเมื่อย ตื่นมื้อเช้าครับ ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาเลาะเก็บเอาเลยครับ แบบหลายครับผม นี่ครับ ขี้กะเดือนก้อม ขี้กะเดือนแม่น้ำโขงครับ เอาไปใส่กบนี่ เวลากบกิน ถ้าเอาขี้กะเดือนในบ้านเฮานี่นะครับ เวลากบกินนี่มันสิเฮ็ดให้ขี้กะเดือนขาดก่อนนะครับ แต่สมัยแต่ผมยังน้อยนี่ ก็เอาขี้กะเดือนบ้านนั่นแหละครับ ใส่ ก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าเฮามาเอาขี้กะเดือนของนี่ มันก็โอกาสที่เบ็ดจะหล่อนนี่ก็บ่ค่อยมีปานใดครับ มีก็เล็กๆน้อยๆเนาะ นี่ครับ อุ้ย แบบนั่งถ่าเอาครับ เฮาบ่ต้องแบบว่าไปย่างไปเลาะนะครับ เฮานั่งถ่าเอา เดี๋ยวมันก็ไต่ออกมาจั่งซี้นะครับ กวาดเอาเลยครับผม บาดนี้ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นเดือนสิเข้าเดือน 12 แล้วเนาะครับ พอดี ธรรมดานี่สิเป็นแบบเดือน 9 เดือน 10 เดือน 10 ประมาณนี้ครับ เดือน 10 เดือน 11 นี่แหละครับ ขี้กะเดือนนี่เพิ่นสิออกมาไต่แบบนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้ไอ้ฝนมาช้าครับ เดือน 11 12 ก็ยังฝนยังรินอยู่นะครับ พายุเข้า ขี้กะเดือนก็เลยปรับโต ปรับโตจั่งใด คือธรรมดาเขาสิออกมาไต่เดือน 11 เดือน 10 เดือน 11 จั่งซี้ พอตกมาปีนี้ครับ เดือน 12 แล้วยังบ่ทันไต่ ธรรมดาเขาสิออกตายนะครับ อู้ ลงมาอีกแล้วครับพุ่น นี่ครับ มานั่งถ่าเอาหม่องเดียวเลยครับ เดี๋ยวมันไต่ออกมาจากข้างในนะครับ ในถ้ำ แบบหลายครับ พุ้นครับพี่น้อง ริมน้ำพุ้นครับ ริมน้ำก็มีเนาะ นี่ครับ ริมน้ำนี่ก็แบบหลายคือกันครับ ถ้าเฮาบ่ได้จับจั่งซี้นะครับ ไปขุดนี่เพื่อสิได้นี่ ไอ้ยางตายออกครับ เห็นว่ามันไต่จั่งซี้นี่ มันหายากอยู่เด้ครับผม ยามนี่ บ่ได้หากันง่ายๆ ขุดจนเมื่อยพุ้นล่ะครับ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงพุ้นล่ะครับ จั่งได้ส่ำนี่ ถ้าเฮามายามมื้อเช้านี่ เฮาก็สิได้แบบ เอาง่ายๆครับ นั่งเก็บเอาเลย เอาแบบสบายๆครับ นี่ครับผม ปูน ไต่มาแบบหลายเลยครับ นี่ครับ ไต่ลงมาเลยครับผม เก็บเอาหม่องเดียวนี่ก็เหลือเฟือครับ มื้อแลงเดี๋ยวเฮามา สิพาพี่พาน้องเฮาไปใส่เบ็ดกบครับผม ถ้าฝนบ่ตกเนาะ เพราะว่าพายุก็ มื้อนี้วันที่ 28 ตุลาครับ 63 พายุสิเข้าวันที่ 29 นะครับ อู้ ออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง ครับ จะเต็มแล้วครับผม นี่ แป๊บเดียวครับ นี่ครับ กวดมาเลย นี่ครับ บ่ยาก ไปรอขุดครับผม นี่ครับ ผมเอาในร่องหินนะครับ เป็นร่องหินแล้วก็มีดิน มีดินเล็กน้อยนะครับ ทางเพิ่นสิขึ้นมาก็คือฝั่งทางพุ้นนะครับ ฝั่งทางพุ้น เพิ่นสิมาตามซอกหินนะครับ เพื่อเพิ่นสิลงมาหาน้ำ เพราะว่าน้ำได้ลดลงไปหลายแล้วนะครับ เฮาก็มานั่งถ่าเอา เอาง่ายๆ เลยครับผม นี่ครับ มันสิออกมาตามร่องนะครับ ตามร่องหินแตก เอาไปใส่เอี่ยนก็ได้พี่น้อง ใส่ตุ่ม ใส่บั้งลั่นนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อใดว่างๆ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเหยื่อจากขี้กะเดือนนี่ครับ ใส่เอี่ยนให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันครับผม อย่าลืมกดติดตามไว้ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ เดี๋ยวผมให้มีเอาคลิปการหาอยู่หากินมาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันครับ ว่าฤดูกาลนี้หาหยังแหน่ ฤดูกาลนั้นหาหยังแหน่นะครับ เอาเต็มกระป๋องนี่ก็พอครับผมเนี่ย โอ้ มาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ย แบบรถด่วนเลยครับผม โอ้ย พี่น้อง เอ้ย คักคักคักเลย นี่พี่น้อง โอ้ย เต็มกำเลยครับ เต็มขวดอาญะพี่น้องมาเนี่ย โอ้ ยังอ่อนซ้อนมันอยู่ครับ เอาหม่องเดียวนี่ก็เกินพอ โอ้ย ความ นี่ครับ ยังออกมาเรื่อยๆ ครับผมนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็ นี่ครับ เต็มแล้วครับ เต็มอะยะ นี่ นี่ครับ ยังออกมาเรื่อยๆ ครับ อากาศมื้อนี้มันบ่แดดครับ เพิ่นก็สิไต่เรื่อยๆ ครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ ซาไก Channel ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชม แล้วก็ยังบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับซาไก Channel ครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาล เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาครับ มื้อนี้ซาไก Channel ขอตัวลาไปก่อนครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม